ผมเซลล์ปุ้ยอีซูซุนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมพามาชมนี่เลยครับ เจ้าพี่ใหญ่นะครับ ISUZUGXZ 360 หัวลากนะครับอ่ะตามชมครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC เซลล์ปุ้ยอีซูซุทุกท่านนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ผมพามาชมกับเจ้าตัวหัวลากนะครับ GXZ นะครับ นี่วันนี้พามาชมนะครับ มี2คันจอดอยู่นะครับ กับเจ้าตัว GXZ 360 นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการหัวลากไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามเซลล์ปุ้ยได้เลยนะครับ นี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ หัวลากอีกหนึ่งรุ่นที่ ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ ให้ความสนใจนะครับ ก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเข้ามาสอบถามนะครับ เข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวผมจัดโปรให้นะครับสำหรับเจ้าตัว GXZ 360 คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจัดโปรให้นะครับ ก็มารีวิวสั้น ๆ นะครับ มารีวิวสั้นๆ ถ้าอยากรู้เรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับ หรือ เงื่อนไขนะครับ การดาวน์การส่งนะครับ ก็สามารถเข้ามาทักเซลล์ปุ้ยได้เลยนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ